อ่าสวัสดีครับน้องๆ Mega ทุกคนวันนี้พี่กอฟฟี่เนาะก็มาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรูปแบบการสอบ TGAT สาม นะครับซึ่งเพิ่งประกาศออกมาซึ่งเราก็คงจะไม่ไปวิจารณ์เขาหรอกเนาะเออเรามาดูซิว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างเพื่อการเตรียมตัวสำหรับน้องๆทุกคนนะครับ part ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็น part แรก part แรกคือการสร้างคุณค่าและนวัตกรรมจากที่เคยเป็นบทความนอกจากที่เคยเป็นบทความก็จะเป็นบทความเหมือนเดิมแหละแต่รูปแบบการตอบข้อสอบมันจะไปคล้าย part ที่สองนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับดังนั้นอ่ะ part แรกเปลี่ยน part ที่สามเปลี่ยนจากสิบห้าสถานการณ์จะลดลงเหลือห้าเอ้ยจะลดลงเหลือ เท่าไหร่อ่ะสามสถานการณ์แล้วก็จะซอยย่อยว่าหนึ่งสถานการณ์ก็จะมีข้อย่อยห้าข้อซึ่งพี่ว่ามันดีกว่าเพราะอะไรไม่ต้องไปคิดสิบห้าอันแต่มันต้องคิดแบบเชื่อมโยงกันในข้อนั้นๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างนะครับนี่เข้าไปหน้าเว็บไซต์ของ ที แคส นะครับอ่ะ part แรกการสร้างคุณค่าและนวัตกรรมก็คือการคิดเชิงวิเคราะห์เหมือนเดิมการแก้ไขปัญหาอย่างมืออาชีพเหมือนเดิมความคิดเชิงนวัตกรรมหรือ Design Thinking เหมือนเดิมแต่ที่เปลี่ยนแปลงคือจะเป็นบทความมาให้และรูปแบบการตอบจะมีแบบหนึ่งคำตอบและแบบหลายคำตอบคุ้นๆไหมแบบหลายคำตอบซึ่งเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใน part ที่สองคือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนะครับอันนั้นไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมเป๊ะนะที่เปลี่ยนคือเอา part หนึ่งไปคล้าย part สองซึ่งตอนนี้ไม่เห็นด้วยนะเพราะรู้สึกว่ามันก็เหมือนกันมันก็เลยไม่มีอะไรแตกต่างอ่ะแตกต่างนิดนึงนะแตกต่างนิดนึงต่อมา part ที่สามการบริหารจัดการอารมณ์นะอันนี้ก็ตระหนักรู้ตนเองเหมือนเดิมนะครับควบคุมอารมณ์และบุคลิกภาพเหมือนเดิมเข้าใจผู้อื่นเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เปลี่ยนคือจะเป็นบทความที่เป็นสถานการณ์มาให้รวมแล้วเหมือนเดิมนะครับหกสิบนาทีเช่นเดิมเรามาดู part แรกมันเปลี่ยนยังไงบ้างไปดูตัวอย่างข้อสอบการออกข้อสอบจะมีสามรูปแบบคำถามแบบแรกก็คือตอบเพียงคำตอบเดียวเหมือนปกตินะครับอันนี้ถ้าถูกก็ได้หนึ่งถ้าไม่ถูกก็ได้ศูนย์นะนะซึ่งข้อสอบ mock up ก็ก็มีแต่หนึ่งกับศูนย์ไม่รู้ว่าเขาจะให้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะเขาบอกว่ารูปแบบคำถามนี้จะตอบเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นการให้คะแนนตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งและจะพบรูปแบบคำถามนี้ในข้อที่หนึ่งของแต่ละสถานการณ์ดังนั้นหนึ่ง หนึ่งบทความข้อแรกข้อแรกจะเป็นแบบหนึ่งคำตอบนะซึ่งก็จะมีตั้งแต่ศูนย์ไปถึงหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือเปล่านะต้องรอดูในปีนี้ว่าอพอพอเขาประกาศคะแนนออกมาแล้วน้องๆก็มาบอกรุ่นน้องเลยแล้วกันว่าเขาให้หนึ่งกับศูนย์เลย หรือว่ายังคงมี ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้า อยู่ อันเนี้ยก็ไม่ฟันธงนะครับ จนกว่าเราจะเห็นคะแนนนะต่อมารูปแบบที่สองคือ หนึ่ง ข้อมีหลายคำตอบเหมือนเดิม การที่มีหลายคำตอบอาจจะตอบ สอง ตอบ สาม ตอบ สี่ ก็ได้ หรืออาจจะตอบ หนึ่ง ก็ได้ ถ้ามันมีเพียงแค่หนึ่งคำตอบ สามารถเกิดขึ้นได้หมด ทปอเขาพยายามจะกดคะแนนลง เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยคนไปเกาะกลุ่มกันอยู่ แปดหมื่น เนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ อ่า แสนคนเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ไม่ไม่เกาะอยู่ตรงเนี้ย พี่ว่าเขาก็เลยจะพยายามดึงให้มันห่างออกจากกัน ไม่ให้มันไปเกาะอยู่ตรงนั้น เพื่อจะเอาคนที่ได้เยอะกับคนที่น้อยแยกกันออกไปให้ได้ จากกลุ่มที่อยู่จาก หกสิบถึงแปดสิบ เนี่ยมันเป็นสองช่วงเนี่ย หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย สองช่วงนี้มันมีคนที่ได้คะแนนเยอะช่วงเนี้ย พี่ก็เลยคิดว่าเขาต้องกดลงให้มันกระจายออกจากกันนะครับ ดังนั้นแบบหลายคำตอบจะอยู่ในข้อที่สองและข้อที่ห้า เห็นไหม จะอยู่ในข้อที่สองและข้อที่ห้านะครับ อืม ดังนั้นเขาบอกว่า เอ่อ เหมือนกัน เหมือนกันกับ part ที่สองเลย แต่ละ แต่ละ choice จะมีค่าคะแนน ศูนย์จุดสองห้า เมื่อตอบถูก และต้องตอบถูกตาม pattern ถึงจะได้ครบหนึ่ง และเขาบอกอีกเหมือนกันว่าต้องฝนอย่างน้อยหนึ่งคำตอบเสมอ เขียนไว้เหมือน part ที่สองเป๊ะ แต่ part ที่สองอยู่ในข้อที่เท่าไหร่ลูก อยู่ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สี่ของแต่ละสถานการณ์เนาะ แต่ถ้าเป็น part แรกจะอยู่ในข้อที่สองและข้อที่ห้านะครับของแต่ละสถานการณ์ นั้นอย่างน้อยต้องฝนลงไปหนึ่ง อาจตอบหนึ่งก็ได้ อาจตอบสองก็ได้ อาจตอบสามก็ได้ อาจตอบสี่ก็ได้ choice ละ ศูนย์จุดสองห้า คะแนน สมมุติว่าถ้าเป็นกกับคอก็ต้องฝนกกับฝนคอ อันนี้เหมือนกันกับ part สองเลยลูก อันนี้ไม่ต้องอธิบายมากนะครับ อ่า ดังนั้น choice ละ ศูนย์จุดสองห้า ฝนตาม pattern ได้หนึ่ง ไม่ฝนเลยได้ศูนย์ ฝนผิด pattern ทุกข้อเลยได้ศูนย์นะครับ ก็เหมือนเดิม ถ้าจะเดาก็เดาสี่ไป ไม่ได้ศูนย์แน่นอนนะครับ อยู่ในข้อที่สองและข้อที่ห้านะ ที่มันแปลกขึ้นมาในปีนี้คือข้อสามกับข้อสี่มันต้องสอดคล้องกัน หมายความว่าถ้าตอบข้อสามไม่สอดคล้องกับข้อสี่ ศูนย์ไปเลยทั้งสองข้อ โอเคนะ ถ้าได้ตอบสอดคล้องกันในข้อสามข้อสี่แล้วถูก ได้สองข้อ สองข้อคือสองคะแนนตามที่เขาบอก แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่สองคะแนนนะ เพราะว่าค่าคะแนนมันข้อละ หนึ่งจุดหกหก ก็คือถ้าหนูเสียไปหนูจะเสียไปเลย หนึ่งจุดหกหก คูณสอง หนูก็จะเสียไปเลยนะครับ ในข้อที่สามและข้อที่สี่เนี้ย อ่ะ เรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเพื่อความเข้าใจ เหตุการณ์แรกน้องขวัญเป็นลูกชาวสวนทุเรียนได้ช่วยครอบครัวทำงาน ปีนี้ฟ้าฝนดี ชาวสวนได้ผลผลิตจำนวนมาก ส่งผลให้ราคารับซื้อทุเรียนหน้าสวนลดลง จากที่เคยได้กิโลกรัมละร้อยหรือกิโลกรัมละแปดสิบ ปัญหาหลักตอนนี้คือผลิตออกมา มันเยอะอะ ราคาร้อยจึงเหลือแปดสิบ ข้อสอบข้อแรก อันนี้เป็นแบบหนึ่งคำตอบ ถามว่าสวนข้างบ้านตัดสินใจแปรรูปทุเรียนเป็นทุเรียนทอด ข้อใดต่อไปนี้หากเป็นจริงแล้ววิธีแก้ปัญหาของสวนข้างบ้านไม่สมเหตุสมผลนะครับ สวนข้างบ้านตัดสินใจแปรรูปทุเรียนทอด อ่าแปรรูปทุเรียนเป็นทุเรียนทอดข้อใดต่อไปนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ไม่สมเหตุสมผล หนึ่ง ทุเรียนสดที่เป็นผลผลิตของชุมชนขายหมดเกลี้ยง สอง ต้นทุนในการแปรรูปทุเรียนสดเป็นทุเรียนทอดมีราคาสูง สาม ยังไม่มีทุเรียนทอดขายในตลาด สี่ รัฐบาลมีนโยบายนโยบายชดเชยรายได้อันนี้สมเหตุสมผลในข้อสามสมเหตุสมผลแน่นอนเพราะว่าอะไรถ้ายังไม่มีทุเรียนทอดขายก็คือเราต้องทอดไปขายเราก็ได้เป็นเจ้าแรก เห็นไหมเขาแต่เขาถามว่าวิธีใดไม่สมเหตุสมผล พี่ก๊อฟคิดว่าน่าจะเป็นข้อนี้ต้นทุนในการแปรรูปทุเรียนสดเป็นทุเรียนทอดมีราคาสูงถ้าต้นทุนสูงเธอจะไปทำทำไม ถูกไหม เราต้องหาวิธีที่เป็นต้นทุนต่ำดังนั้นต้นทุนสูงไม่น่าจะเป็นสมเหตุสมผลพี่ก็ลองคลิกดู ดูเฉลย เห็นไหมเนี่ย จากค่าคะแนนมีหนึ่งแล้วศูนย์หมดเลย นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นแบบนี้ ทำไมล่ะเพราะเขาไม่อยากให้ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดห้า มันก็จะไปเกาะคะแนนมันจะไปเกาะกันอยู่อีกไงมันจะต่างกันไม่มากไงดังนั้นพี่เชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งกับศูนย์ไปเลย นะครับดังนั้นข้อนี้ตอบสอง ต่อมามาดูข้อที่สอง หากน้องขวัญจะทำความเข้าใจสถานการณ์นี้เพื่อระบุปัญหาน้องขวัญจำเป็นต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมจากใครบ้างตอนนี้ราคาทุเรียนตกลงมาจากร้อยเหลือแปดสิบบาทตกไปยี่สิบบาทต่อโลถือว่าเยอะนะเพราะว่าอะไรฟ้าฝนดีผลผลิตออกมาเยอะถ้าเราจะเข้าใจปัญหาตามกระบวนการคิดเชิงออกแบบไง เราถามใครบ้างหนึ่งเจ้าของสวนเพื่อนบ้านพี่ว่า คุยกัน พี่ว่าคุยเพราะว่าต้องคุยกับเขา ธกส ยังไม่ต้องคุยก็ได้มั้ง พ่อค้าคนกลางผู้มารับซื้อทุเรียนทำไมมันราคาตกจังเลยคะปีที่แล้วร้อยหนึ่งปีนี้ทำไมซื้อแปดสิบบาทเองคะถามเขาสิ พ่อพ่อคือเป็นคนปลูกอยู่กับทุเรียนมาทั้งชีวิตพี่เอาสามอัน เนี่ยเป็นข้อสอบแบบหลายข้อ มีเท่าไหร่ให้ตอบเท่านั้นพี่ดูซิว่าจะตอบถูกไหม นี่เห็นไหม ได้หนึ่งคะแนน นะถูกต้องทำไมเนี่ยเขาตอบหนึ่งตอบสามและตอบสี่ฝนตาม pattern ก็จะได้หนึ่งคะแนน ถ้าไม่ฝนตาม pattern เอาสมมติพี่ก๊อฟคลิกสองไปด้วย เราดูเฉลยด้วย เห็นไหมเนี่ย ก็ผิดเพราะว่า แต่เขาไม่ได้คิดคะแนนให้เนาะเขาบอกแค่ว่าข้อไหนเฉลยถูกอ่ะก็ตอบสามข้อถ้าหนูคลิกสี่เออถ้าหนูคลิกสองไปด้วยหนูจะโดนหักหนึ่งข้อก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โอเคเนาะอันนี้ก็จะคล้ายๆกันกับ part ที่สองเลยที่เราเคยเรียนกันไปแล้วแหละนะครับอ่ะดังนั้นข้อนี้ตอบสามคำตอบ อ่ะข้อสองนี่ไม่มีปัญหาหรอกมาดูข้อสามเขาบอกว่าข้อสามมันต้องสอดคล้องกับข้อสี่ไง ถ้าผิดผิดด้วยกัน ถ้าถูกถูกด้วยกันดังนั้นมันจะแยกออกแล้วคนถูกจะขึ้นไปข้างบนคนผิดจะลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยมันจะไม่ไปเกาะกันอยู่ที่หกสิบ เจ็ดสิบและ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ สองตรงนี้ที่มีปัญหาคือคนไปเกาะกันอยู่ตรงนี้แล้วมันมันไม่แยกคนออกจากกันเพื่อที่จะไปตัดเข้ามหาลัยไงมันไม่ชัด อืม ตามความคิดของคุณปัญหาของน้องขวัญคืออะไรชาวบ้านต่างคนต่างขายทุเรียนตัดราคากันเอง สินค้าไม่แตกต่าง ราคาสินค้าแปรปรวน ตลาดไม่ต้องการบริโภคทุเรียน พี่ว่านะจากร้อยหนึ่งเป็นแปดสิบบาท พี่ว่าเรื่องราคา เห็นไหม สินค้าไม่แตกต่างจากคนอื่นเธอ ทุเรียนมันก็ไม่แตกต่างอยู่แล้วแหละ ทุเรียนก็คือทุเรียนจริงไหม ยกเว้นเธอจะไปแปรรูปทุเรียน จริงไหม ดังนั้นพี่ว่าปัญหาหลักของข้างบนบทความน่าจะเป็นเรื่องของราคา พี่ตอบสินค้าราคามีความแปรปรวน พี่ตอบข้อที่สาม พอพี่ตอบข้อสาม เขาบอกว่าต้องไปสอดคล้องกับข้อสี่ ถ้าเราคิดว่าราคาสินค้ามีความแปรปรวนแล้วเราต้องไปแก้ความแปรปรวนของราคายังไง หนึ่งบอกร่วมกันจัดตั้งสหกรณ์ช่วยเหลือกัน สอง ตกลงขายทุเรียนแบบเหมาสวนก่อนฤดูการผลิต เห็นไหมบอยบอกเลยว่า คือตลาดซื้อขายล่วงหน้าน่ะ ซื้อขายล่วงหน้าเลยว่าผลผลิตจะออกเดือนนี้ ฉันจะขายกิโลละเท่านี้เพื่อประกันความเสี่ยงเราไง ข้อนี้พี่ก็เลยตอบข้อนี้มันไปด้วยกัน พี่ก็เลยตอบข้อนี้ ทำไมพี่ไม่ตอบข้อสาม สร้างความแตกต่างมันก็ต้องเป็นไม่แตกต่างจากคนอื่น ดังนั้นถ้าหนูไปตอบข้อสอง สินค้าไม่แตกต่างจากคนอื่น หนูก็ต้องมาตอบน้องขวัญสร้างความแตกต่างให้กับทุเรียนตนเองผ่านช่อง YouTube หนูต้องตอบอันนี้ แต่พี่ไม่ได้ตอบ พี่เลือกตอบสาม คือราคาแปรปรวนจากร้อยมาเป็นแปดสิบ วิธีการแก้ของพี่ พี่ก็เลยมาตอบสอง ตกลงขายทุเรียนแบบเหมาสวน ไม่รู้ว่าพี่จะถูกหรือเปล่า ถ้าถูกพี่จะได้ทั้งสองข้อ ถ้าผิดไม่สอดคล้องพี่ก็ไม่ได้เลย เอออ่ะถ้าข้อสี่ตลาดไม่ต้องการบริโภคทุเรียน สมมติเราตอบสี่ แล้วก็ไปตอบสี่ด้วยกันเนี่ย น้องขวัญตัดสินใจทำโฮมสเตย์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสวนทุเรียนให้คนมาดูสวน ไม่อยากกินทุเรียนหรอกอยากมาอยู่ในสวน อย่างเงี้ย ถ้าตอบสี่ข้างบนก็ต้องมาตอบสี่ข้างล่าง ที่มันไปด้วยกันแบบนี้ลูก เดี๋ยวพี่ก๊อฟลองคลิกดูนะว่าพี่ตอบตอบสามและสองจะได้คะแนนไหม ได้สองคะแนนเต็มเห็นไหม ต้องไปด้วยกันแบบนี้ เฉลยเหตุผลก็คือ อ่ะ ถ้าตอบ ถ้าตอบ เขาบอกว่าถ้าตอบสาม ถ้าตอบสาม แล้วข้อสี่ต้องมาตอบสอง เห็นไหมเนี่ยเขาจะมีแพทเทิร์นการตอบว่ามันต้องไปสอดคล้องกัน หากไม่สอดคล้องจะได้ศูนย์ทันทีทั้งสองข้อ แรงไหม แรงไหม อ่ะ ดูนะ ถ้าพี่ตอบ ถ้าพี่ตอบหนึ่งนะ ต่างคนต่างขายตัดราคากันเอง พี่ก็มาต้องตอบหนึ่งข้อนี้ ดูนะว่าพี่จะได้คะแนนไหม นี่ไง ได้สองคะแนนเต็ม ต่างขายตัดราคากันเอง แสดงว่าไม่ร่วมมือกัน วิธีการแก้การขายตัดราคาต้องมาร่วมมือกันเป็นสหกรณ์ นี่ไง ไปด้วยกันแบบนี้ถ้าเราพี่ก๊อฟตอบสาม เอ้ย ถ้าพี่ก๊อฟตอบสอง สินค้าไม่แตกต่างจากเจ้าอื่น พี่ก็ต้องมาทำให้มันแตกต่าง เอ้ย ตอบข้อสาม เห็นไหม พี่สองกับสาม พอสองกับสามปุ๊บ พี่ก็ได้สองคะแนน เห็นไหม ตอบอะไร อาจจะมีคำตอบหลายอันนะคะ แต่การจะตอบอะไรมันต้องสอดคล้องกันเท่านั้นเอง อืม สอดคล้องกันเท่านั้นเอง ต้องไปด้วยกัน ถ้าไม่ไปด้วยกันคือตุ๊บเลย เขาพยายามจะกดลง ดึงลง คนที่ตุ๊บมันก็จะเยอะแล้วคราวนี้ นะครับ อ่ะ เห็นไหม ตลาดไม่ต้องการบริโภคทุเรียนถ้าพี่ตอบข้อสี่พี่ก็เลยต้องมาเออก็เลยทำโฮมสเตย์แทนขายทุเรียนอย่างเดียวนี่ไง ต้องไปด้วยกันแบบนี้สามกับสี่นี่แหละคือตัวปัญหาอันอื่นไม่ค่อยมีปัญหาหรอกสามกับสี่ต้องไปด้วยกัน ได้สองคะแนนพอมาถึงข้อห้าข้อห้าก็เป็นแบบหลายคำตอบแล้วคราวนี้ เป็นแบบหลายคำตอบแล้ว เมื่อน้องขวัญหาทางออกโดยการขายทุเรียนผ่านช่อง YouTube เขาต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้างเพื่อประเมินผลว่าปัญหาตามโจทย์ได้ถูกแก้อย่างมีประสิทธิภาพ อ่ะสุดท้ายนางก็ไปเลือกแก้ผ่านช่อง YouTube ทำให้เกิดความแตกต่างเนาะพอแตกต่างเสร็จปุ๊บแก้ยังไงมันต้องขายทุเรียนออกจริงไหม เออราคาขายทุเรียนต่อต่อกิโลต้องสูงขึ้นจากกว่าแปดสิบ ยอดสั่งซื้อต้องเพิ่มขึ้นจริงไหม จำนวนสปอนเซอร์ไม่เกี่ยวเราไม่ได้หาสปอนเซอร์เราขายทุเรียน มีแฟนคลับติดตามอ๋อเราไม่ได้หาแฟนคลับไม่ต้องติดตามเราก็ได้ขอแค่ซื้อทุเรียนแล้วมียอดพี่เลยตอบแค่หนึ่งกับสองดูซิว่าพี่ได้ไหม นี่ไงตอบสองคำตอบถ้าตอบแบบนี้ก็ได้หนึ่ง ถ้าเราตอบเดาไปเลยสี่เหมือนเดิมได้ ศูนย์จุดห้า พอโดนสองข้อได้โดนหักสองข้อ โอเคนะครับแบบนี้เราคุ้นกันอยู่แล้วที่เราจะไม่คุ้นในข้อสามกับข้อสี่นักเรียนแค่นั้นเองไม่ต้องเครียดเตรียมตัวให้ดี นะครับมีแค่นี้ ส่วน part ที่สองการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนก็จะเหมือนเดิมเป๊ะ มีอยู่สามบทความเหมือนเดิมเอ้ยมีอยู่สี่บทความเหมือนเดิมบทความสุดท้ายมีสามคำถามเหมือนเดิมซึ่งข้อสอบแบบหลายคำตอบก็จะอยู่ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สี่อันนี้เหมือนเดิมเป๊ะไม่เปลี่ยนเรามาดู part นี้ที่มันเปลี่ยน คือ part บริหารจัดการอารมณ์ซึ่งมันจะเป็นข้อย่อยสิบห้าข้อ แบบเดิมเนี่ยมันจะเป็นข้อย่อยสิบห้าข้อ แต่คราวนี้ไม่ละ มันจะมีสามสถานการณ์ แต่ละสถานการณ์ จะมีห้าคำถามห้าคูณสามมันเป็นสิบห้าดังนั้นสถานการณ์มันจะลดลงแต่เขาจะไปถามละเอียดในแต่ละสถานการณ์มากขึ้นเท่านั้นเองเรามาดูตัวอย่างข้อสอบ นะครับวันหนึ่งคุณกำลังทำงานอยู่ปรากฏว่ามีเพื่อนร่วมห้องของคุณเข้ามาหาแล้วต่อว่าที่คุณไปเอาดินสอของเขาไปใช้เขาพูดเสียงดังและพยายามเดินเข้ามาใกล้คุณคุณแน่ใจว่าคุณไม่ได้ทำ และเกิดความคิดว่าทำไมต้องเป็นฉันที่เป็นโชคร้ายโดนกล่าวหาไปทุกทีเลย มีเพื่อนเดินเข้ามาแก แกเอาอะไรเนี่ยดินสอของฉันไปใช้ตลอดเลยนะ นิสัยไม่ดีชอบเอาของคนอื่นไปใช้ ปรากฏว่า คุณไม่ได้ทำ เออแล้วคุณก็คิดว่าทำไมฉันต้องโชคร้ายโดนกล่าวหาตลอดเลยเขาสอบถามว่าในสถานการณ์นี้คุณรู้สึกยังไงนี่ไงประโยคสุดท้ายทำไมต้องเป็นฉันที่โชคร้ายโดนกล่าวหาตลอดเลยคุณรู้สึกยังไงหนึ่งโกรธสองน้อยใจสามเศร้าสี่เหนื่อยล้า คราวนี้ก็คงเป็นน้อยใจนะว่าเพื่อนอยู่ๆก็มากล่าวหาเราพี่ตอบน้อยใจดูเฉลยซิถูกต้องเห็นไหม แทบจะไม่มีคะแนน ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลยจริงๆน้อยน้อยใจเศร้าก็พอได้นะ โกรธก็อาจจะมีบ้างนะแกหน่วยล้าก็อาจจะพอมีบ้างนะแต่ทำไมไม่ให้เลยเห็นไหมเขาจะพยายามให้เป็นหนึ่งกับศูนย์เลยคราวนี้เขาจะไม่มี ศูนย์จุดสองห้า แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูนะครับค่าคะแนนของน้องๆในปีนี้แหละจะเป็นหนูทดลองให้พี่ก๊อฟเอามา พูดกับน้องๆรุ่นต่อไปเด็กเจ็ดสิบ นะครับอ่ะ เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ต่อเดียวกันแล้วคำถามต่อเนื่องในสถานการณ์นี้คุณจะจัดการความรู้สึกยังไงพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นเรา โดนกล่าวหาตลอดเลยคุณจะจัดการความรู้สึกยังไงหนึ่ง ผลักเพื่อนออกไปนี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีใช้ความรุนแรงอย่าไปตอบต่อว่าเพื่อนกลับต่อว่าก็ไม่ได้เพราะแรงไปขอเวลาเพื่อนนิดแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเข้ารอบสี่รีบหนีออกจากสถานการณ์อย่าเพิ่งหนีถ้าเราหนีเขาก็คิดว่าเราเป็นคนทำจริงสิดีสุดจึงตอบข้อสาม ดูซิว่าใช่ไหม ถูกต้องเห็นไหมขอเวลาเพื่อนแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นแกเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิฉันยังไม่เข้าใจนางเอกที่สุดเราต้องบอกเลยว่า part นี้นางเอกที่สุดคือเอาง่ายๆรูปแบบ รูปแบบของการตอบ pattern เดิมลูกต้องเป็นนางเอกแต่แค่ว่าสถานการณ์จากที่สิบห้าสถานการณ์ลดลงเหลือแค่สามสถานการณ์แล้วในสามสถานการณ์นี้มาซอยย่อยเป็นห้าข้อย่อยดีสิแบบนี้ จริงไหม อืม สบาย ในสถานการณ์นี้เพื่อนของคุณน่าจะรู้สึกยังไง การที่เขาเดินเข้ามาว่าแกแกขโมย ดินสอฉันไม่ใช้อีกแล้วนะเขาน่าจะรู้สึกยังไงหนึ่งเศร้าไม่เศร้าค่ะ สองผิดหวังไม่ผิดหวังค่ะ สามโกรธ สี่หมดพลังตอบโกรธเขาโกรธเขาจึงมาว่าเรา เห็นไหม ถูก ต่อมาข้อสี่ในสถานการณ์นี้เพื่อนของคุณน่าจะต้องการอะไรหนึ่งการยอมรับเขาไม่ต้องการการยอมรับ ไม่ได้ต้องการการยอมรับสองความเห็นอกเห็นใจไม่ต้องการความเห็นอกเห็นใจ สามความยุติธรรมนี่ไงเธอไม่แกทำกับฉันอย่างนี้ มีประสิทธิภาพก็ไม่ใช่อะ ทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้เธอเอาดินสอฉันไปใช้อีกแล้วนะ อย่าทำอย่างนี้อีกนะอย่ามาทำอย่างนี้อีกคนเรามันต้องซื้อมาใช้ ดูไหมถูกเห็นไหมเพื่อนต้องการความยุติธรรมเลยมาว่าเราแบบนั้น ต่อว่าเราแต่ปรากฏเราก็ไม่โดนไม่ยุติธรรมด้วยเพราะเขามาว่าเราโดยที่ ไม่รู้ความจริงไงเราก็ต้องแก้ สุดท้าย เห็นไหมในหนึ่งสถานการณ์มันจะมีห้าข้อโอ้ยพี่ว่ามันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ กรรมการคนหมดน่าจะหมดมุกออกอะทำไมกรรมการน่าจะหมดมุกออกสถานการณ์มันต้องซ้ำอยู่แล้วเพราะปีหนึ่งออกถึงสิบห้าข้อ สถานการณ์ทางอารมณ์ของมนุษย์มันจะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอถูกไหมเขาก็เลยเออต้องจำนวนลดสถานการณ์ลงแต่มาเพิ่มข้อสอบย่อยในแต่ละสถานการณ์ดีพี่ว่า part นี้ดี แต่ part ที่แย่คือ part เมื่อครู่ part สองเอ้ย part หนึ่ง part หนึ่ง ในสถานการณ์นี้คุณจะแก้ปัญหาอย่างไร หนึ่งซื้อดินสอคืนเพื่อนซื้อทำไมเราไม่ได้เอาไป สองช่วยเพื่อนหาดินสอเอาเข้ารอบสามฟ้องครูอย่าเพิ่งไปฟ้องเลย เขาแค่มากล่าวหาเราอย่าเพิ่งฟ้องกัน แก้กันเองก่อน สี่ทำเฉยๆปล่อยเพื่อนว่าไป อันนี้ก็เหมือนการยอมรับไกลๆนะ พี่ก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวฉันช่วยหาซิว่าดินสอมันอยู่ตรงไหนเธออาจจะตกหรือเปล่าฉันไม่ได้เอาไปจ้ะเราต้อง defend แน่นอน TGAT สาม part นี้ก็คือต้องการอะไรลูกปกป้องสิทธิ์ของเรา ถ้ามีคนมากล่าวหาเรา ดังนั้นก็เลยต้องตอบช่วยเพื่อนหาดินสอไปก่อน เห็นไหมนี่ตอบข้อสองนะครับ แค่นั้นเอง มีเปลี่ยนแปลง สอง part นะครับ น้องๆ เตรียมตัวให้ดีไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเป็นกังวลยังไงเสียได้อยู่แล้วอ่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับพี่กอฟฟี่แล้ว เจอกันโชคดีในการสอบครับ บ๊ายบาย